สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุผู้สุคนมื้อนี้แม่สุสิพามาจับ หอยขมเด้อค่ะเด้อหอยขมในบ่อซีเมนต์อีกแล้วเด้อค่ะ ก่อนจะไปรับไปชมกับแม่สุฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่สุนำเด้อจ้า พี่น้อง จับค่ะ หอยขมให้ลูกค้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาจับในบ่อซีเมนต์ค่ะ3 บ่อค่ะ3 บ่อแม่สุสิได้ซ้ำใดเนาะค่ะเนาะ โอ้เพิ่นกำลังขยายตัวหลายเด้อพี่น้องเออโอ้ย ลูกเพิ่นก็ออก ลูกเพิ่นหลายๆพี่น้องมีตัวหน่วยใหญ่ๆเบิ่งนี่ นี่อยู่ในบ่อซีเมนต์เด้อค่ะเด้อ นี่แม่สุสิเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์ที่แม่สุขยายออกเด้อค่ะเด้อจับได้แล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มาจับแค่3 บ่อเด้อค่ะลูกค้าเพิ่นมาเอา มื้อนี้สิพาลงบ่อซีเมนต์ค่ะ ได้อัปเดต ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ ว่า3 บ่อนี่สิได้น้อยได้หลาย โอ้ย บ่อซีเมนต์แม่สุกับบ่ ค่อยได้จับปานใดเด้อค่ะเด้อ ส่วนอะไรก็ จับเอาตะบอ จับเอาตะบอใหญ่ๆค่ะ อันนี้บ่อที่แม่สุขยายใหม่นะคะเด้อ โอ้ยพี่น้องนี่เป็นแตกโตดีหลายเด้อ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ คักเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักหลาย มาจ้ามาจับหอยขมซอยแม่สุอีกเด้อมื้อนี้พี่น้องเบิ่งดู น่ะ ต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่ดีหลายพี่น้อง นี่บ่อซีเมนต์นี่แม่ นี่บ่ได้ลงบ่อเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยู่กับบ่อซีเมนต์2-3 บ่อค่ะ แม่สุ หลังจากที่แม่สุขยาย โอ้ ขยายออกมา <laughs> ว้าดมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เป็นไงที่ตัวใหญ่คักแค่บัดนี้ นี่แต่ตัว มาเริ่มประเติมเพิ่น อันนี้แม่สุสิใส่ดินน้อยเดียวเด้อค่ะเด้อ ใส่ดินนิดนึงค่ะ พี่น้องโอ้โห อันนี้ก็แม่สุก็ใส่ดินแล้วค่ะ อึบ โอ้ยข้างนี้แล้วพี่น้อง เอ้ย โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนนี่พี่น้อง คุณ ปาดมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ได้คักขึ้นแน่ขนาดนี้ วันนี้ไม่ได้ลงบ่อผ้าใบนะคะแม่สุสิลงบ่อซีเมนต์ค่ะ นั่งเอาอยู่บ่อเดียวก็พอเดี๋ยวตอนนี้พี่น้อง ส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ เฮ้ยเป็นยังไง โอ้โอ้น้ำเปียกน้ำเต็มฝนตกพี่น้อง น้ำเต็ม ค่ะ ลงบ่อดีบ่อเดียวก็พอละตัวนี่พี่น้องเอ้ย ขมแม่สุมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ โอ้เพิ่งขยายออกลูกหลายเด้อพี่น้อง ค่ะ โอ้ตกไป แม่สุจับหอย โอ้กำเอากำเอาพี่น้อง เอาเดียวก็ได้ละตัวนี่ หน่วยใหญ่ๆอี ซ้อนน้ำแม่สุบ่พี่น้อง ซ้อนเถอะเด้ บ่อนี่ก็ อีจอกกุหลาบ พูดอะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พันธุ์เกษตร เดี๋ยวเบิ่งบ่อนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งบ่อนี่เขาอีกยังดูเพิ่นสิมีบ่ ขยายอีกเยอะไหมโอ้ยอันนี้มีต้นผักกันจองค่ะ โอ้พี่น้อง โอ้ยโตโตโต เยอะค่ะ เห็นมือแม่สูบ่พี่น้องเอ้ย โอ้พูดอะพูดนะคะ โอ้ย เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนนะคะเด้ออันนี้ แม่สุจับได้สักพักนะคะ จับในบ่อเด้อค่ะ แม่สุจะเอาไปส่ง ลูกค้าสักก่อนเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็บ่ทันได้พอหรอกค่ะแต่เฝ้าส่งให้ลูกค้าเพิ่นสักก่อนลูกค้ามาถ่าเอาค่ะ นี่พี่น้องในบ่อซีเมนต์นะคะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่สุนำแน่เด้อจ้าเพราะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่สุ คลิปนี้แม่สุลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า